ตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูฝนที่ชุ่มฉ่ำ ชาวบ้านต่างเตรียมการปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวออกไปไถนาอย่างขมักเขม้นเพื่อหวังผลผลิตที่ดี ในฤดูกาลนั้น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินและควายไถนา มีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งที่ประกอบด้วยชายหนุ่มกำพร้าพ่อและแม่ผู้ชราที่เขารักมาก ทั้งสองอาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนาดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย วันหนึ่งชายหนุ่มออกไปไถนาแต่เช้าตรู่ เหมือนเคยเจ้าทุยคู่ใจของเขา ก้มหน้าก้มตาไถนาไปเรื่อยๆ ขณะที่เขาเหน็ดเหนื่อยและรู้สึกอ่อนเพลียกว่าปกติ เวลาผ่านไปจนสายตะวันขึ้นสูงแสงแดดเริ่มแผดเผา ชายหนุ่มรู้สึกว่าความหิวโหยเริ่มก่อกินร่างกายอย่างรุนแรง ปกติแล้ว แม่ของเขาจะมาส่งข้าวให้ในช่วงเวลาเดียวกันทุกวันแต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ เขาตัดสินใจหยุดงานและพาตัวเองไปพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาให้ความเย็นชั่วคราว ขณะที่เจ้าทุยกินหญ้าอยู่ใกล้ๆชายหนุ่มเงยหน้ามองเส้นทางที่แม่มักเดินมา ความกระวนกระวายใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนยาวนานเหลือเกิน ยิ่งแดดร้อนความหิวและความกระหายก็ยิ่งทวีคูณ เสียงท้องร้องเตือนให้เขายิ่งหงุดหงิด รู้สึกว่าทำไมแม่ถึงช้ากว่าทุกวัน ในความหิวโหยและอารมณ์ที่เริ่มปั่นป่วน เขานึกไม่ถึงเลยว่าเบื้องหลังความล่าช้าของแม่ครั้งนี้มีเหตุผลอันลึกซึ้งที่เขายังไม่เข้าใจ ทันใดนั้นสายตาของชายหนุ่มก็จับจ้องไปที่ร่างของแม่ผู้ชรา ที่กำลังเดินมาตามคันนาอย่างเชื่องช้า ในมือของแม่ถือกล่องข้าวน้อยข้าวที่ถูกห่อมา ในภาชนะเล็กๆซึ่งดูเหมือนไม่พอสำหรับคนที่ทำงานหนักอย่างเขา ในขณะที่แม่เดินเข้ามาใกล้ความหิวโหยและความไม่พอใจของชายหนุ่มก็ทวีคูณขึ้น เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงมาช้าขนาดนี้ ทั้งที่เขารอคอยอย่างกระวนกระวายใจมานาน เมื่อแม่ยื่นกล่องข้าวให้ เขาเหลือบมองเพียงแวบเดียวแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด และคำพูดที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ อีแกมึงไปทำอะไรอยู่ถึงมาส่งข้าวให้กูกินช้านักกล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆกูจะกินอิ่มหรือ คำพูดนั้นดังขึ้นอย่างไม่ทันได้คิด ผู้เป็นแม่ชะงักเล็กน้อยกับคำพูดที่บาดใจ ร่างผอมบางที่อ่อนแรงจากการเดินลุยโคลนมาตามคันนามาไกลยังคงยืนหยัดด้วยความรัก เธอยื่นกล่องข้าวให้ลูกชายและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถึงกล่องข้าวจะน้อย แต่ก็น้อยต้อนแต้นแน่นในดอกลูกเอ๋ยลองกินเบิ่งก่อน คำพูดของแม่สะท้อนถึงความตั้งใจที่เธอใส่ลงไปในกล่องข้าวน้อยนั้น ข้าวแต่ละเม็ดถูกคัดเลือกและบรรจงจัดใส่ไว้เพื่อให้เพียงพอสำหรับลูกชายที่เธอรัก เธอต้องลุกแต่เช้าตรู่หุงข้าว ตระเตรียมกับข้าวอย่างพิถีพิถัน แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางแต่เธอไม่เคยคิดจะบ่น ทว่าชายหนุ่มที่ตกอยู่ในอารมณ์หิวโหย และขาดสติไม่ได้มองเห็นความรักที่แม่ใส่ลงในข้าว เขายังคงรู้สึกไม่พอใจคำพูดที่เขากำลังจะกล่าวต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ความหิวโหยที่กัดกินร่างกายบวกกับความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในท้องนา ทำให้ชายหนุ่มตกอยู่ในสภาวะที่ทั้งร่างกายและจิตใจอ่อนล้า ความโมโหพลุ่งพล่านจนปิดหูปิดตา เขาไม่ยอมฟังคำปลอบโยนของผู้เป็นแม่ที่พยายามอธิบายด้วยความอ่อนโยนและรักบริสุทธิ์ ทันใดนั้น ด้วยโทสะที่พุ่งสูงสุดเขาคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือ และลงมือฟาดแม่ของตนเองอย่างรุนแรงโดยไม่ได้คิด ร่างผอมบางของผู้เป็นแม่ล้มลงทันที พร้อมเสียงร้องเบาๆของคนที่เขาควรจะรักที่สุดในชีวิต หลังจากนั้น ชายหนุ่มเดินไปกินข้าวในกล่องข้าวน้อย ด้วยความหิวจัดข้าวที่เขาคิดว่าไม่พอ กลับกลายเป็นมากเกินพอจนเขากินไม่หมด เมื่ออิ่มแล้วความโกรธและความหิวเริ่มคลายลง ชายหนุ่มจึงเริ่มรู้สึกตัวถึงสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขารีบวิ่งกลับไปดูอาการของแม่ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือร่างที่ไร้ชีวิตของผู้ให้กำเนิด ชายหนุ่มทรุดตัวลง ร้องไห้โฮเสียงดังอย่างไม่อายใคร เขาสวมกอดร่างแม่ไว้แนบอกน้ำตาแห่งความเสียใจหลั่งรินไม่หยุด ขณะนั้นเขาตระหนักว่าความรักของแม่ที่มีต่อเขานั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และสิ่งที่เขาทำลงไปไม่อาจแก้ไขได้อีกแล้ว การไถ่บาปที่มาช้าเกินไป หลังจากจัดการปลงศพผู้เป็นแม่ ชายหนุ่มยังคงจมอยู่ในความรู้สึกผิดอย่างที่สุด เขาจึงขอร้องญาติพี่น้องและชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐและก่อเจดีย์ขึ้น ณ บริเวณที่แม่ของเขาล้มลงเจดีย์นี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสียใจและการไถ่บาปของเขา เขาตั้งชื่อเจดีย์นั้นว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจลูกหลานทุกคนให้ระลึกถึงคุณค่าของความกตัญญูและผลกระทบของการกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ คติสอนใจจากตำนาน 1. การควบคุมอารมณ์ ตำนานนี้แสดงให้เห็นว่าการปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเข้าครอบงำสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้ 2. ความกตัญญู ความรักของแม่ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อลูกนั้น ควรได้รับการตอบแทนด้วยความเคารพและความรัก 3. ความระลึกถึงทาสกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ยังคงยืนหยัด อยู่จนถึงทุกวันนี้ ในจังหวัดยโสธรเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้คนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และระลึกถึงคุณค่าของคนในครอบครัว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่องของเราด้วยนะครับ